วันก่อนเราได้คุยกันเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงไปแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะว่าคืออะไรค่ะ ความดันโลหิตสูงนะคะ ก็คือเมื่อท่านวัดความดันนะคะ แล้วพบว่าค่าความดันตัวบนที่ตัวสูงๆเนี่ยค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ 140 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ และหรือตัวล่างนะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 90 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะ ความดันที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยค่ะ มักจะค่อยๆสูงทีละนิดทีละนิดนะคะ ยกเว้นว่ามีเหตุการณ์หรือปัจจัยเสี่ยงที่มากระตุ้นนะคะ ก็อย่างเช่น ภาวะความเครียดเป็นต้นนะคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ล่ะที่ท่านควรจะสงสัยว่าอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ วันนี้เราเฌอเอมนะคะ ก็จะมาแนะนำคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะ ว่าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มพวกนี้หรือเปล่านะคะ หากพบว่ามีหนึ่งในข้อที่เราพูดต่อไปเนี่ยค่ะ ท่านก็อาจจะมาคัดกรองภาวะโรคความดันโลหิตสูงที่ร้านเฌอเอมเภสัชได้นะคะค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่า กลุ่มที่เราบอกเนี่ยค่ะ มันมีอยู่ 3 กลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ กลุ่มที่1นะคะก็คือว่าตัดที่อายุนะคะ หากถ้ามีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนะคะ ท่านก็ควรจะต้องมาวัดความดันโลหิตสูงที่ร้านเรานะคะ อันที่2นะคะก็คือว่าถ้ามีอายุน้อยกว่า 40 ปีนะคะ แต่เราจะดูว่าท่านเนี่ยมีญาติสายตรงนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะ เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่หรือเปล่านะคะ อันที่2ก็คือว่าถ้ามีน้ำหนักเยอะไหมอ้วนหรือเปล่านะคะ เมื่อคิดค่าดัชนีมวลกายเนี่ยมันมากกว่า 27 หรือเปล่านะคะ หากมากกว่าก็ควรจะต้องมาวัด ไอความดันโลหิตที่ร้านเรานะคะ กลุ่มต่อมานะคะก็คือท่านวัดความดันเมื่อไหร่นะคะ ก็พบว่าตัวเองค่อนข้างจะมีความดันที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็วัดได้ประมาณสัก 130 หรือประมาณเกือบจะ 90 อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวล่างนะคะค่ะกลุ่มใหญ่ต่อมานะคะก็คือแม้ท่านจะไม่ได้อายุใกล้ 40 นะคะ หรือว่า 40 ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าท่านมีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้เกิด ความดันโลหิตสูงได้นะคะ นั่นก็คือมีวิถีชีวิตที่นั่งๆนอนๆนะคะ ชอบกินอาหารรสจัดโดยเฉพาะอาหารที่เค็มจัดนะคะ ชอบดื่มนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ มีพฤติกรรมที่เครียดไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนาะภาวะความเครียดหากท่านเป็นเรื้อรังนะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้นะคะ ต่อมาก็คือมีภาวะเป็นเบาหวานหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนะคะ อันสุดท้ายก็คือมีภาวะไขมันในเส้นเลือดสูงนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าพฤติกรรมเนี่ยค่ะก็ส่วนมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบท่านสร้างขึ้นมาเองนะคะ ไม่ว่าจะด้วยสภาพแวดล้อมที่ทำให้เป็นนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เราก็ควรจะต้องเลือกการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ท่านสามารถเลิกมันได้นะคะ อย่างเช่นแอลกอฮอล์เนาะท่านก็สามารถที่จะเลิกได้ หากท่านไม่สามารถเลิกได้ตัวเองนะคะ ก็มาปรึกษาเราได้นะคะ เรามีคลินิกที่จะช่วยในการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ บุหรี่ก็สำคัญนะคะ หากเลิกได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะคะ แล้วก็บุคคลรอบข้างของท่านด้วยนะคะค่ะ หากท่านมีคำถามเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพนะคะ เชิญเข้ามาปรึกษาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ